เกิดข้อสงสัยฮะผักพี่พลครับกับข้าวของพี่พลเขาเนี่ยงามมากเลย
ครับ ใช่
เพราะว่าผมเห็นผักเขาแล้วผมตื่นเต้นมากเลยนะเขาบอกยิ่งบอกว่าทำใช้เองนะท่านผู้ชมครับมันเป็นการพึ่งพาตนเองนะผมยิ่งชอบเลยนะ
ครับ อืม
แล้วยังไงต่อพี่เราจะเริ่มกันเลยไหมหรือยังไงก่อน
ก็เริ่มได้เลยเพราะว่าทุกทุกอย่างมีครบพร้อมทุกอย่างละนะครับ
อ่ะก่อนจะเริ่มนะอันนี้ที่ติดค้างกันไว้คือเรื่องของสัดส่วนครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะให้พี่พลบอกว่าต้องใช้อันนู้นอันนี้อันนั้นเท่าไหร่
อ่ะ ครับ อ่ะ ครับ
นะครับอ่ะว่ามาเลยครับพี่
ไม่เป็นไรเราทำไปแล้วก็เราพูดกันไปเลยได้เลย
ทำเลยพูดไปเลย
อ่ะ
อ่ะมามาผมต้องทำยังไงก่อนมา
อันเนี้ย สูตรที่ผมทำนะก็คือเนี่ยหยวกกล้วยที่หั่นหั่นแล้วก็สับให้ละเอียดนะประมาณเนี้ยครับ
ครับ อืม
อันนี้สิบกิโล
สิบกิโลกรัมแต่อันนี้ไม่ถึงหรอกนะท่านผู้ชมอันนี้เขาเอามาทำแบบ
อ่ะ อ่า อ่า
สาธิตสาธิต
ครับ
แต่ถ้าจะให้ดีก็ใช้ตามสัดส่วนครับจะดี
ครับปุ๋ยคอก
ครับผม
อ่าปุ๋ยคอกก็ สิบกิโลเหมือนกัน
หยวกกล้วยสิบกิโลกรัม
อ่าใช่ครับ
ขี้วัวสิบกิโลกรัม
อืม
เออก็เท่ากันเท่าเท่ากันอ๋อ
อ่าต้องหยอดดีๆไหมต้องหยอดงี้ไหมฟุ้งกระจายหมดเลย
อืมโอ้พี่ โอ้คุ้นๆมากเลยท่านี้ <laughs> หิวข้าวเลยพี่โอ้แต่ไม่ได้นะท่านผู้ชมได้ขี้นะครับ <laughs> อ่ะพอเป็นอย่างนี้แล้วไงต่อครับ
ฮะ
ผมผมผมจะต้องคลุกก่อนไหม
ต้องคลุกก่อนครับผม
ผมต้องคลุกด้วย
ใช่
ขี้นะพี่
อ่ะทีนี้คลุกให้เข้ากันก่อน
คลุกหน้าที่ผมแล้วครับท่านผู้ชม
ครับ อ่ะผมให้อันนี้คลุกเลย
อืมมันจะได้ขี้ไม่เปื้อนมือถูกไหมพี่อ่ะโอเคครับ
ใช่ครับ อ่า
ก็น่าจะเปื้อนเหมือนเดิม
อ่าคลุกเคล้าให้เข้ากัน
อ่ะคลุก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 
จะใช้มาสักเอ่อ อ่าหนึ่งลิตรก็ได้ครับใช้แค่หนึ่งลิตรแล้วก็
คือ
แล้วเอาน้ำมาอีกเก้าลิตร
อ๋อก็คือว่าไม่ใช่ว่าเทนี่ลงไปเพียวๆนะท่านผู้ชมครับต้องไปหาน้ำเปล่ามาเพื่อเอาเจ้าตัวนี้ไปผสมกับน้ำเปล่าก่อนแล้วค่อยนำมาใช้ก็คือไปผสมน้ำเปล่าให้ได้สิบลิตรนั่นเองนะ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับอ่ะ
ครับ
ลองดมดูหอมไหม
ไม่ดมแล้วครับเมื่อกี้พี่เปิดผมก็ได้กลิ่นแล้วครับผม
<laughs> อ่ะโอเคครับเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
อืม ใช่เลยพี่
อ่าทีนี้เราก็ใช้ตัวเนี้ยทำไม
ครับ
ทำไมถึงผมเอานี้ไว้ทีหลังครับ
ผมขอขอเล่นนี้ด้วยแล้วกันมือผมรู้สึกแฉะแล้วกัน
อ่าทำไมเราใช้รำใส่ทีหลังครับเพราะว่า
เพราะว่าไงฮะ
มันจะจับตัวพอพอพอมันมีความชื้นเสร็จปุ๊บใช่ไหมเราคลุกเคล้าเสร็จปุ๊บรำก็จะไปจับในระหว่างที่มันมีความชื้นนะครับ
อ๋อก็คือว่าอยากให้ลำมันเข้าไปเกาะไอตัวที่เราจะใส่ในวัสดุเนี่ยให้มันเยอะใช่ไหมพี่อ๋อคุกคุกคุก
ครับ ใช่ใช่ครับ เราเราถึงไม่ใส่รำก่อนไงถ้าเราใส่รำเสร็จปุ๊บเรารดน้ำปุ๊บมันก็จะไหลออกมา
ครับครับ อืมครับผมครับผม
ใช่ไหมอ่านี่คือเทคนิคเทคนิค ความชื้นประมาณนี้นะ
โอ้ค่อยยังชั่วขึ้นมาแล้วครับท่านผู้ชมครับพอโดนลำเข้าไปกลิ่นเริ่มดีขึ้น
นี่นะ คือความชื้นเนี่ยเราต้องกำแล้วแบบให้มันแบบติดตัวมันแบบแบบมี คืออย่าให้มันไหลตรงง่ามมือนะ
ไม่
ครับ
อะไรคือไหลตรงง่ามมือนะ
<laughs> มันเป็นคือมันถนัดพูดอย่างเงี้ยครับ
ครับไหลออกง่ามมือนะโอเคฮะโอเคอ่ะเก็บปีปุ๊บอ้าวโอเคมันก็โอเคนะมันน้ำไม่เยิ้มนะ
เออไหลออกง่ามมือครับ โอเค ไม่เยี่ยมครับผม
ถือว่าใช้ได้เหรอพี่
ใช่ครับเนาะ
อืม
โอเค
ครับ
ทีนี้ เสร็จแล้วครับเราต้องใส่ในในตะกร้า
ตะกร้า
ใช่ครับ
ผมได้ยินเป็นกระต้า ใส่ในตะกร้านะตะกร้า
ตะกร้าตะกร้าครับผม นี่นี่นี่เราเตรียมไว้ละ
อ้าวผ้าคลุม
นี่เลย
ก็คือเวลาไปเก็บอ่ะ
ใช่
ต้องเก็บลักษณะแบบนี้นะ
ครับ
ผ้าคลุมไว้
หากคลุมไว้
อืม
จริงๆต้องคลุมให้แบบถึงพื้นแล้วก็ได้นะ
ใช่ก็ควรจะไปตั้งที่ไหนนะพี่เนี่ย
ยัง ตั้งไว้ที่ร่ม
ในที่ร่มใช่ไหม
อุณอุณหภูมิห้องห้องธรรมดาแต่หาอะไรรองให้มันสูงขึ้นนิดนึง
อืม อ๋อให้พื้นมันลอยขึ้นนิดนึงอะนะ
อ่าลอยขึ้นนิดนึงนะครับหาอะไรรอง
เออมันจะได้ระบายอากาศทั่วใช่ไหม
ใช่ครับ
พี่เจขาก่อนอื่นเลยแตงต้องถามก่อนว่าทำไมนะคะเราถึงจะต้องทำปุ๋ยพวกนี้ค่ะไว้ใช้เองมันดียังไง
อ๋อครับเนื่องจากในการประกอบอาหารของเราในแต่ละมื้อนะครับมันจะมีเศษอาหารเหลือใช้เราจับมาทำปุ๋ยน้ำหมักซะเลยครับเพื่อใช้ในการบำรุงต้นพืชของเราต่อไปครับผม
มีอะไรบ้างคะพี่เจ๊กเนี่ยรู้สึกมีเยอะแยะเลย
ตัวนี้จะเป็นน้ำจุลินทรีย์เราจะใช้ที่สิบลิตรนะครับผมน้ำจุลินทรีย์นะครับเนี่ยเศษผักในครัวเรือนของเราครับผม
อันนี้ เสร็จผัก
กากน้ำตาลครับผมเราใช้ที่ สามลิตรครับผม
เรามาทำการบ้านเราดีกว่าค่ะมาเลยค่ะพี่เจ๊ก
ครับผมได้เลยครับผมเราใช้ถังที่เราเตรียมไว้นี่นะครับเป็นถังใหญ่หน่อยนะครับผมเพื่อเราจะเอาวัตถุดิบทั้งสามชิ้นนี้ทั้งสามส่วนนี้ใส่เข้ามาในถังนี้นะครับผมแล้วหมักไว้สิบห้าวันนะครับผม
อืม ค่ะ
เขาจะหมักได้ดีที่เสร็จสิ้นกระบวนการหมักที่อายุสิบห้าวันนะครับระยะเวลาสิบห้าวัน
เราหมักเสร็จแล้วอันนี้คือเราปิดแน่นแล้วค่ะแล้วเราก็คลายฝาใช่ไหมคะพี่
ครับหนึ่งส่วนสี่ของรอบครับผม
ประมาณนี้
ประมาณนี้ครับผม
อ่าก็คือ
โอเคครับ
ประมาณนี้นะคะ
ไปไว้ที่ในร่มแล้วก็ไม่โดนฝนโอเคครับประมาณนี้ครับ
อืม
ตอนนี้ครับท่านผู้ชมเราก็มาอยู่ที่บริเวณที่เราจะมาเรียนรู้ครับและฝึกปฏิบัติเรื่องของการทำปุ๋ยแบบ
ตั้งกองครับ
แบบอะไร ตั้งกองฮะนะครับ
แบบไม่กลับกอง
แบบไม่กลับกอง
แล้วปุ๋ยแบบนี้มันมีข้อดีหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอะคะมีสารอาหารยังไงบ้างมันเหมาะกับการใช้กับพืชแบบไหน
อืม
อันนี้ข้อดีก็จะเป็นพวกพืชอ่าพืชตระกูลกินใบครับเป็นพืชอ่าปุ๋ยกินใบ
อ๋อถ้าสมมติบ้านเราตัดหญ้าอย่างเงี้ยพี่เอกตัด
พืชกินใบครับ
อืม
หญ้ามีใบไม้ตกตามพื้นอ่ะเราก็ไม่ต้องไปทิ้งไม่ต้องไปเผา
ครับ
ใช่
ใช่
เนาะเราก็มาทำปุ๋ยแบบนี้เลย
เราก็มา
อืมมาทำปุ๋ยรอ
มาเทลงเทลงแล้วก็เอามูลสัตว์ใส่
โห
คือประเด็นที่ป๊อปบอกอ่ะมันไม่ต้องไปไปมัวตั้งกองข้างนอกอ่ะแล้วมันต้องไปกลับไปกวาดไปโกยไปอะไรอีกอันนี้คือมันมันอยู่ในเขาเรียกอะไรอ่ะทำเขาเรียกทำมันเนี่ยให้
ใช่ครับ
ในบ้านมัน
มันเนี่ยเออทำบล็อกไว้ให้เลยมันก็ไม่ไปไหน
ใช่ครับเป็นเป็นบล็อกเลย
อ่าแล้ววิธีทำมันยากไหมคะ
ไม่ยากครับก็แค่ต้องมีตะข่ายนะครับ
ราคา
จริงๆแล้วมันประยุกต์อย่างอื่นได้ไหม
ได้ครับหรือจะเป็นพวก
ใส่ตะกร้าได้ไหม
ลวดก็ได้ตะกร้าก็ได้ครับตะกร้าแบบด้านหน้านี่ครับ
อืมอืม
อ๋อนี่นี่นี่อย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม เอาง่ายๆเนาะอ่ะเริ่มเลยครับผมต้องทำไงก่อน
แล้วนี้ต้องทำยังไงอ่ะ
ก็เติมใบไม้ก่อนเลยครับตอนแรก
อ่ะมามา ที่ไหนเนี่ย
ของทางพิพิธภัณฑ์ครับช่วงนี้
โอ้พี่พี่
ใบไม้ร่วงเยอะครับ
อ๋อพิพิธภัณฑ์นี่ใบไม้ร่วงเยอะโอ้อย่างนี้ครับท่านผู้ชมพิพิธภัณฑ์ต้นไม้เยอะมาก
ใช่
อืม
พี่ป๊อปก็ไปเอาใบไม้มาใช้งานนะ
ก็ไม่ต้องไปเผาทิ้งไม่ต้องไป
ใช่ครับ
อ่า
ทำอะไรทิ้ง
เก็บนำมาใช้ได้
บรรยากาศ จะไม่เสีย
อืม
ใช่ครับ
อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
อ้าวเทลงไป
อันนี้ก็จะเป็นชั้นสุดท้ายนะครับก็จะเป็นมูลวัว
เอาผมจะออกห่างแล้วครับฟุ้งแล้วเกินครับตอนนี้ท่านผู้ชม
โอ้ โห ยังไงต่อ
ทำไงต่อครับ
รอเลยครับ
ไม่มีอะไรเลย
ใช่
ก็ลดแล้วก็ไปเลย
แค่นี้
ครับแล้วก็
รอให้เขาย่อย
ใช่ครับแล้วก็
อาทิตย์หนึ่งรดน้ำกี่ครั้งพี่ป๊อป
ประมาณสองครั้งครับ
ก็มาลดวันนี้สมมติลดวันนี้แล้วอีกสักกี่วันมาลดอีกทีนึงภายในอาทิตย์หนึ่ง
สามถึงสี่วัน
สามสี่วันก็มาลดครั้งอ๋อ
ลดครั้ง เพื่อเพิ่มความชื้นใช่ครับ
ให้ให้มันชื้นไว้ คือมันก็ต้องใช้ความชื้นในการย่อยสลายด้วยจุลินทรีย์กลุ่มนี้ใช่ไหม
ใช่
อืม
ครับอ้าวเดี๋ยวคราวนี้พอเป็นอย่างนี้แล้วนะเดี๋ยวเราไปดู
ที่มันเสร็จแล้ว
ไอ้ที่มันเป็นแล้วเดี๋ยวพี่ป๊อปจะเปิดให้ดูว่ามันออกมาหน้าตาครับไปเลยฮะจริงๆแล้วมันเอาไปปลูกต้นไม้เลยได้ไหมพี่ป๊อปหรือว่ามันต้องไปผสมดีกว่า
ใช่ ไปผสมครับเพื่อให้อัตราส่วนที่ได้ได้ในการปลูกต้นไม้
อืมไม่ควรเอาไปใช้เพียวๆเนาะ
แล้วถ้าใช้เพียวๆได้
ใช่ครับ
กลัวจะเข้มข้นไป
มันจะเข้มข้นไปครับ
อืม
อ๋ออุ๊ยแต่อันนี้คือย่อยสลายดีมาก
ครับนี่ไงใช้เวลาประมาณสองเดือนแล้วเราเติมลงไปได้เรื่อยๆหรือเปล่าพี่ป๊อป
ดีดี
เติมได้เรื่อยๆครับเอามาใช้แล้วมันก็จะยุบลงเราก็เติม
อ๋อ ท่านผู้ชมครับงี้นะฮะพอมันย่อยเนี่ยไอตัวข้างบนมันก็จะยุบลงเรื่อยๆครับท่านผู้ชมพอยุบเสร็จเราก็เติมตามสัดส่วนเหมือนกันก็ใบไม้ใส่สิบห้าเอามูลสัตว์ใส่สิบห้าครับท่านผู้ชมแล้วก็เติมไปให้เต็มเหมือนเดิมก็ลดน้ำอีกนะครับภายในสองเดือนมันก็จะค่อยๆย่อยไปเรื่อยย่อยไปเรื่อยย่อยไปเรื่อยพอมันย่อยเสร็จมันออกมาช่องนี้เราก็ตักไปใช้ตักไปใช้
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบ สุดๆฮะมันง่าย
ดรี